เปรียบเทียบระหว่าง All in One PC และคอมพิวเตอร์ตั้งโต๊ะแบบธรรมดาว่าตัวไหนการใช้งานยังไงนะครับ ตัว All in One PC จะมีจอแล้วก็ตัว CPU อยู่ข้างในตัวนะครับ แล้วก็มีเมาส์คีย์บอร์ดแยก แล้วก็มีอะแดปเตอร์แยกนะครับ ส่วนตัว PC จะมีจอและตัว CPU case แยกออกจากกันนะครับทำให้เวลาจอมีปัญหาเราสามารถเปลี่ยนจอได้ง่าย และสามารถอัปเกรดตัว CPU ได้ง่ายเช่นเดียวกันครับผม ส่วนตัว All in One PC จะสามารถอัปเกรดได้เฉพาะแรมและฮาร์ดดิสก์นะครับ ถ้าจอแตกจอเสียต้องเปลี่ยนทั้งจอค่าใช้จ่ายจะเยอะกว่า ส่วนถ้าเมนบอร์ดเสียเนี่ยก็คือมันจะไม่ค่อยมีเมนบอร์ดตัวอื่นเทียบนะครับ ต้องใช้วิธีการส่งซ่อมเมนบอร์ดอย่างเดียว มาพูดถึงอายุการใช้งานนะครับ อายุการใช้งานเท่าๆกันนะครับ เปิดได้ทั้งวันเหมือนกันครับผม ราคาก็จะไล่เลี่ยกันนะครับ ไม่ว่าจะเป็นตัวคอมพิวเตอร์ตั้งโต๊ะและ All in One PC นะครับ ส่วนตัวผมมันก็คือใช้ตัว All in One PC อยู่เหมือนกันนะครับ ก็ถ้าเปิดทุกวันก็ใช้ได้นานครับผม ความคิดเห็นของผมก็คือ แล้วแต่การใช้งานของลูกค้านะครับว่าลูกค้าจะชอบแบบไหนนะครับ ใช้ได้เหมือนกันครับ เพียงแต่ตัว All in One PC จะมีขนาดกระทัดรัดมากกว่า เหมาะแก่การใช้งานในพื้นที่จำกัดนะครับ แล้วก็ดูหรูหรามากกว่านะ ขอบคุณมากครับ